ปิดท้ายวันนี้กันดีกว่านะครับ
ครับ
มาดูเรื่องราวความใจป๋าของ G-Dragon กันดีกว่าว่าตอนที่เขาอยู่ในกรมเนี่ย
อืม มา ครับ
เขาเปย์เพื่อนๆยังไงบ้าง มาดูกันฮะ
เอามาติดตามครับ เอาสายเปย์เหรอ
สายเปย์อ้าวมีประเด็น
เออ
เกี่ยวกับความใจใหญ่ใจดีของ G-Dragon leader ในวัย 32 ปีแห่งวง Big Bang ครับ ก็ต้องบอกเขาคร่ำวอดในวงการมาปีนี้ปีที่15 แล้ว ในปีนี้ก็มาบอกเล่าเรื่องราวกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นที่เขามักจะทุ่มทุนซื้อหาของขวัญให้กับเพื่อนๆ แล้วก็คนใกล้ชิดจนสร้างความประทับใจต่อผู้รับได้เสมอๆเลยครับ
นี่ประเด็นล่าสุดเป็นกระทู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องความใจดีในเรื่องเงินเงินทองทองกับเพื่อนฝูงของ G-Dragon หลายคอมเมนต์เขา confirm เลยนะเขาบอกความใจกว้างของ G-Dragon นั้นเป็นเรื่องจริง คือมีคนอยู่คนหนึ่งเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยนะฮะรับใช้ชาติอยู่ฐานเดียวกับ G-Dragon เลย แล้วไงต่อนะฮะพัดครับ
ก็บอกว่าแฟนของเธอก็มาเล่าให้เธอฟังครับว่า G-Dragon เนี่ยให้บัตรเครดิต Black Card
ฮะ
ให้เพื่อนๆทหารเนี่ยก็สามารถใช้ได้ตามใจชอบเลยไม่ว่าจะเป็น
โอ้
อยู่ที่ไหนก็สามารถใช้ได้ ถึงแม้ว่าตัวศิลปินดังเนี่ยจะอยู่ฐานหรือไม่อยู่ฐานก็ตาม รวมทั้งเพื่อนๆก็สามารถใช้ได้ทั้งร้านค้าสวัสดิการทหาร หรือแม้แต่ใช้เรื่องส่วนตัวอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็ใช้ได้
โอ้
ดังนั้นเพื่อนร่วมฐานก็จะไปซื้อของของตัวเองไม่มีใครต้องจ่ายเงินเพราะบัตรเครดิตของ G-Dragon รับผิดชอบรุดรืดรุดรืดดูแลค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยครับ
คือเขาหาเงินได้หลายทางนะคุณ คืออย่างที่เราทราบกันนะ คือเขาเป็นนักร้องถูกต้องไหม แล้วเขาก็เป็นศิลปินไอดอลนักแต่งเพลงนะ คือทำเงินจากค่าลิขสิทธิ์เพลงอะที่แต่งให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนศิลปินคนอื่นๆเนี่ยมากที่สุดคนหนึ่งของเกาหลีใต้เลย อันนี้ยังไม่นับรวมนะทัวร์คอนเสิร์ต และสายแฟชั่นนะคุณ G-Dragon ทำอะไรออกมา
โอ้โห
collab กับอะไรก็ขายเกลี้ยงอะ
ใช่
ล่าสุดนี่เพิ่งซื้อเพนท์เฮาส์นะ210 ล้านบาท ถือว่าแบบ ซื้อไว้ชิวๆอะที่ใหม่ของเขา
โอ้ป่า มาก
My friend, I love you, man.
Hey bro เลยนะ
Hey bro, what's up?
Hey bro GD
Oh, what's up, man?
อยากมีเพื่อนแบบนี้อยากมี bro แบบนี้บ้าง
โอ้ยมาก